เอาอีกแล้วพี่น้อง ตั้งใจว่าสิเฮ็ดคลิปเต็มๆ ให้เบิ่งตั้งแต่คั่วหอม กระเทียม พริกเนาะ เฮ็ดแจ่วปลาแดก เฮ็ดแจ่วปลาแดกเนาะ แจ่วปลาแดกต่อน แต่ว่าปลามันโตใหญ่ เฮาก็สิสับให้มันต่อนน้อยๆ เพราะถ้าโตน้อยๆ เฮาก็ใส่ทั้งโตจั่งซี้เลยทุกคน <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งตอนจบแล้ว คือตอนปรุงว่าเถาะไป ก็บ่มีหยัง แจ่วอีสาน แจ่วปลาแดกต่อนเนาะทุกคน พรรคพวกก็เรียกร้องว่าเฮ็ดขายให้แหน่ คนที่เขาเคยกินก็อยาก เขาเคยกินเขาก็อยากกินหั้นนะพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดใส่กระปุกไว้ ผู้ใดสิเอาก็ขายให้ พอได้ค่าขนมนมเนยเนาะ ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า